โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวอ้อจะทำมานะครับ เพื่อสำหรับทุกๆคนนะครับ ในเรื่องของการเข้าซูม นะครับผม ก็คือ เข้าทีละช็อตเลยนะครับ อันนี้เป็นสตาร์ทเริ่มต้นเลยครับ สามารถใช้ได้กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวอ้อพูด scope รวมๆให้ฟังก่อนนิดนึงก็คือ จริง ๆ แล้วซูมมันคือ ช่องช่องหนึ่งนะครับ ช่องช่องหนึ่งที่ ใครที่เราจะไปขอซื้อเข้ามาอย่างนี้ครับ ซื้อเป็นช่องมา แล้วเวลาเราไปซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ ID กับ password เรามาครับ ซึ่งตรงนั้นแหละนะครับที่ใครจะเข้าช่องไหนเขาก็จะมี ID password ให้เราอย่างนี้ครับผมนี่คือ Zoom แต่เบื้องต้นนะครับก็คือคนที่จะเข้า Zoom ได้ก็คือเขาให้เราต้องโหลดเขาเรียกว่าโหลดรูปนะครับรูปตัวไอคอนหรือว่ารูปภาพของเขามาไว้ในโทรศัพท์เราก่อน แล้วเราก็จะกดเข้าไปโอเคนะครับอ่ะมาดูวิธีในเรื่องของการโหลดก่อน การโหลดมีอยู่ 2 อย่างก็คือ โทรศัพท์นะครับก็จะแบ่งเป็น 2 ตัว สองชนิดนะครับก็คือในเรื่องของ iOS กับ Android นะครับ iOS หลักๆก็คือจะเป็น iPhone นะครับส่วนOS ก็จะเป็น Samsung Oppo อะไรก็ว่าไปนะครับ นี่คือ 2 อย่างก่อนนะครับ ถ้าใครวิธีจะโหลดโหลดจากไหนก็คือ 1 ถ้าเป็นในส่วนของ iPhone นะครับก็จะโหลดจาก ไอคอนที่ชื่อว่า App Store นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ Samsung ก็จะโหลดจาก Play Store โอเคไหมครับ เดี๋ยววันนี้อ้อจะ ทำให้ดูนะครับ เราจะดูตรงไหนได้นะครับ มาดูตรงนี้กัน นะครับ อันดับแรกเริ่มแรกก่อนเลยนะครับ เราจะมาเข้าหน้าจอนะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับ หน้าจออันนี้ของอ้อเป็น เขาเรียกว่า Android นะครับ เป็น Samsung นะครับ ก็จะเข้าที่ Play Store โอเคไหมครับ อันนี้ครับ ลองดูก็คือด้านนี้ครับ ด้านซ้ายมืออ้อครับ Play Store อ่ะ ลองมาดูอีกที เดี๋ยวอ้อเปิดอันนี้ให้ดูเลยนะครับผม โอเคนะครับ นี่ครับ Play Store นะครับ อยู่ด้านซ้ายมืออ้อถูกไหมครับ อ่ะ นี่คือรูปนี้นะครับ รูปที่เขียนว่า Play Store หลังจากนั้นเรากดเข้าไปครับ กดเข้าไปเสร็จนะครับ ปั้งนะครับ จะมาอยู่หน้าจอนี้นะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ หน้าจอตรงนี้เนี่ย เขาเรียกว่าให้เราพิมพ์เข้าไปครับ หน้าจอ Zoom นะครับ ให้เราพิมพ์เข้าไปนะครับ Zoom นะครับ เพื่อที่จะดึงไอคอนออกมา ก็พิมพ์เข้าไปปั้งเสร็จแล้วก็กด กดเลยครับ กด enter ปั้งนะครับ มันก็จะออกมาเป็นรูปนี้นะครับ นะครับ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ของอ้อเนี่ย อ้อได้โหลด Zoom ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ งั้นมันก็จะให้เป็นการอัปเดตแทน แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ทำครั้งแรกเนี่ย มันจะเป็นบอกว่า ตรงอัปเดตนะครับ ตรงอัปเดตนะครับ ด้านขวามืออ้อเนี่ยนะครับ ก็คือจะใช้คำว่าติดตั้ง แล้วก็กดเข้าไปครับ ติดตั้ง ติดตั้งไปมันก็จะหมุนไปครับ หมุนหมุนไปหมุนไปจนนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ดูไปพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็ออกมา แล้ว ก็มันจะไอคอนนี้จะไปอยู่หน้าจอเรา แต่ก็จะมีปัญหาในส่วนที่บางท่านที่เจอก็คือ 1 กรณีที่กดติดตั้งแล้วมันไม่ได้ นั่นความหมายคือเครื่องเราไม่มีพื้นที่พอครับ เราก็ต้องไปลบรูปลบวิดีโอออกจากเครื่องก่อนนะครับ ให้มันมีพื้นที่ในการโหลด แล้วเราก็ลองทำซ้ำอีกรอบหนึ่งโอเคไหมครับอ่ะมาดู ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะมาอยู่หน้าจอนี้ นะครับ หน้าจอบนหัวอ้อเห็นไหมครับ ตรงนี้คือ Zoom นะครับ นี่ครับนี่ครับอ้อวงกลมให้ดูแล้วนะครับ นี่คือ Zoom นะครับ นี่แหละเสร็จสิ้นสมบูรณ์ละขั้นตอนในเรื่องของการโหลด ตอนนี้ในส่วนของการที่ เราจะเข้าไปร่วมประชุมกับเขานะครับ พอมีในส่วนของหน่วยงานไหนหรือกลุ่มหรือทีมไหนก็แล้วแต่บอกว่าอ่ะอย่างสมมุติเอาเป็นทีมของเราทีมนะทีมของอัพดาวอัพช้างอย่างนี้ครับ ส่งมาประชุม House Meeting นะครับเขาก็ส่งมาเป็นรหัส เราก็กดเข้าไปปั้งที่รูปตัวซูมเลย ปั้งเข้าไปครับ พอเข้าไปเสร็จจะเจอตรงนี้นะครับ หน้าจอนี้ จะมี Join Meeting มี Start Meeting ถูกไหมครับ ไล่ลงมามีวงกลมนะครับ ข้างล่าง Sign up Sign in ตรงนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยครับ ถ้าเราเป็นคนที่ไปร่วมจอยร่วมแจมประชุมกับเขาเนี่ย เรากด Join Meeting เลย นะครับ ถ้าเราไม่ใช่เจ้าของช่องก็ของช่องก็คือ host อย่างเงี้ยครับ ถ้าบริษัทเราก็เป็นดีไซน์อย่างเงี้ย ถ้าเป็นของพี่ดาวพี่ช้างก็จะเป็นพี่ช้างอย่างงี้ครับเป็น host นะครับ งั้นในฐานะที่เราเป็นคนเข้าไปร่วมแจมหรือร่วมจอย เรากด Join Meeting ได้เลยครับ กดตรงนี้นะครับว่าวงกลมให้แล้ว กด Join Meeting เข้าไปนะครับ เขาจะให้เราใส่รหัสเห็นไหมครับข้างบนนะครับ ใส่รหัสข้างบนนะครับ ตรง ID ข้างบน ซึ่งตรงนี้แต่ละท่านก็จะได้รับจากคนที่เขาเชิญเราเข้าร่วม โอเค อย่างของในส่วนของทีมเรานะครับ Design Happy to Success เนี่ยครับ ก็จะเป็น 666 CTC นะครับ 1469 อย่างเงี้ยครับ โอเคไหมครับ แล้วเราก็กด Join Meeting เข้าไปนี่ครับ กดเข้าไปปั้งนะครับ มันก็จะหมุนเข้ามาหน้าแบบนี้ โอเคไหมครับ พอเจอหน้านี้สิ่งที่ทุกคน ได้ถามเข้ามาก็คือหนึ่งก็คือในเรื่องของทำไมไม่ได้ยินเสียง โอเคไหมครับ เกิดจากว่ามันจะขึ้นมาเป็นตัวอักษรคือแถวบนดูนะครับ เห็นไหมครับด้านล่างอ้อนะครับ ด้านซ้ายมือ มันจะขึ้นว่า call via device audio และอีกแถวนึงจะเป็น dial in นะครับ dial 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 in นี่แหละตอนนี้เรากดตัวไหนเรากดตัวนี้ครับ กดเพื่อจะได้ยินเสียงคนข้างในก็คือตัวข้างบน call via device audio นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปั๊บแล้วเราจะได้ยินเสียง คนข้างในคุยกันนะครับ แต่เขาจะยังไม่ได้ยินเราก่อนนะครับ การที่ได้ยินเราหรือไม่ได้ยินเรามันอยู่ตรงนี้นะครับ สิ่งที่ทุกคนถามนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูข้างล่างนะครับ ตัวแดงๆนะครับ เป็นรูปไมค์กากบาท ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นกากบาทก็คือ ข้างในห้องจะไม่ได้ยินเสียงเรา นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ได้ยินเสียงนะครับ เราก็กดออกมันจะสลับไปสลับมา โอเคไหมครับ เหมือนกันนะครับ แถวที่2นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้สังเกตไหมครับ stop วิดีโออย่างเงี้ย เราไม่ได้กดกากบาท จะเห็นรูปอ้ออยู่นะครับ อยู่ด้านขวามือด้านล่าง แต่ถ้าเกิดว่าเรากด stop แบบนี้กากบาทปั๊บ ก็คือคนในห้องจะไม่เห็นวิดีโอไม่เห็นรูปหน้าเรา โอเคไหมครับอ่ะมาในส่วนของ ตัวที่ 3 ตัวคำว่าแชร์ แชร์เราจะใช้ในกรณีต่อเมื่อนะครับ เราต้องการจะโชว์หน้าจอเราให้กับเพื่อนๆในห้องนี้ดูอย่างเงี้ยครับ กดได้นะครับ โดยที่ host ก็จะเขาเรียกว่าดึงเราเข้าไปแล้วให้เราแชร์หน้าจอเราได้นะครับ ซึ่งปกติก็ เดี๋ยวมีโอกาสได้ใช้ก็คงจะมีโอกาสได้ train กันอีกรอบนึงนะครับว่าก็กดเข้าไปแบบไหน แต่ตอนนี้หลักๆ คือเรายังไม่ได้ใช้นะครับ หลักๆจะเป็น host เป็นคนเปิดข้อมูลให้เราก่อนโอเค แล้วก็มาในส่วนของข้อความที่ 4 ตัว participant <laughs> participant ภาษาอังกฤษชัดเจนมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าปุ่มแชทนะครับ ปุ่มแชทกับปุ่ม invite พอเรากดเข้ามามันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับว่า ด้านซ้ายมืออ้อจะเป็นแชทโอเคนะครับ มีทั้งยกมือก็กดได้กด yes ได้อะไรเงี้ยมันให้เล่นอยู่ข้างบนนะครับ เหมือนเราเล่นไลน์นี่แหละครับ อีกด้านขวามือนะครับจะเป็น invite ก็คือเชิญประชุมนะครับ การกดแชทเข้าไปนะครับ มันก็จะออกหน้าจอแบบนี้ เราสามารถพิมพ์อะไรเข้าไปได้ในช่องข้อความแบบนี้โอเคไหมครับ แบบนี้พิมพ์เข้าไปให้เราพิมพ์เข้าไปปุ๊บแล้วก็ send ได้เลยนะครับ ซึ่งสังเกตไหมครับว่ามันจะมีตรงนี้เห็นไหมครับคำว่า send to everyone นะครับ แสดงว่าถ้าเราส่งแบบนี้ทุกคนจะเห็นคำพูดของเราหมดเลยในห้องนั้น แต่ถ้าเกิดเราอยากส่งตัวต่อตัวนะครับ เราก็มากดตรงมุมตรงข้าง everyone นะครับ มันจะเป็นการเลือกชื่อคนนะครับ ให้เราสามารถส่งตัวต่อตัวได้ <laughs> โอ้ลิ้นพันกันแล้วครับ โอเคนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ สิ่งที่พวกเราสังเกตก็คือลองมาดูตรงนี้คืออะไรเอ่ยด้านล่างอ้อ เห็นไหมครับว่าจะมีจุดขาวๆอยู่ทั้งหมด 1 2 3 3 จุด คืออะไรนะครับเขาเรียกว่าเป็นหน้าจอ เพราะเราใช้โทรศัพท์หน้าจอก็จะเล็กอย่างเงี้ยก็จะเป็นหน้า ก็จะเป็นให้เราเลื่อนครับ เลื่อนไปเรื่อยๆครับ ถ้ามีคนเยอะก็จะถูกเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะเห็นรูปเพื่อนไปเรื่อยๆครับ แล้วนะครับ ถ้าเราเลื่อนกลับหลัง อันนี้ครับนี่คือในส่วนที่เราเลื่อนไปด้านขวามือ เราจะเห็นอันนี้พอดีมีอ้อกับพี่ช้างสองคนนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเยอะกว่านี้ก็จะโชว์โอเคไหมครับแต่นี้พอเราเลื่อนกลับมานะครับ จะมีเจอหน้าหนึ่งหน้าสุดท้ายเลยนะครับ สังเกตไหมครับว่าด้านล่างอ้อใช่ไหมครับ ด้านสุดท้ายเลยนะครับ ตัวขาวมันจะอยู่ที่หน้าแรกนะครับ ไข่ลูกปลาอันแรกนะครับ มันจะมี tap to speak อันนี้ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนปุ่มที่เปิดปิดเสียงเมื่อครั้งแรกที่อ้ออธิบายให้ฟังครับเหมือนกัน ก็คือเรากด tap ปุ๊บเข้าไปมันจะบอกให้เราพูดทุกคนได้ยิน ถ้าเราหยุดพูดเราก็กดมันจะเป็น I don't speak ครับเหมือนกันครับ นี่คือในเรื่องของการใช้นะครับ แล้วในส่วนของนะครับ อีกตรงนึงนะครับที่อ้อจะได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือว่า เวลาเราออกนะครับ สังเกตไหมครับ มุมขวาข้างบนอ้อจะมีคำว่า LEAVE นี่คือออกจากการประชุมครับ กดเข้าไปก็จะออกได้เลยนะครับ แล้วก็ปกติเราจะมีการบางทีมีการตบมือกันด้วยถูกไหมครับ ก็อยู่ที่นี่นะครับ ถ้าใครอยากลองนะครับ ก็คืออยู่ตรง MORE มอนะครับ ตรงนี้เรากดเข้าไปจะมีรูปตบมือปังปังปังให้เราได้เล่นกัน โอเคไหมครับ นี่คือหลักๆนะครับ ในเรื่องของการใช้ Zoom นะครับ เดี๋ยวอ้อจะลองกดเข้าไปให้ทุกคนได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้อ้อแคปหน้าจอให้ทุกท่านได้ดูเป็นตัวอย่างก่อน นะครับ น่าจะพอได้นะครับ โอเค ถ้ายังไง เดี๋ยวเราได้เจอกันอีกทีนะครับ มีตรงไหนก็สามารถไลน์ส่วนตัวเข้าหาอ้อได้เลยครับผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ